INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมก็จะมาทำการแกะกันให้ดูเลยดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกทีครับ กับการรีวิว cardfight แวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมโดยวันนี้ก็พี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิว combo ต่างๆของ clan โอราเคิลทิ้งแทงนะครับผมที่ปรากฏตัวในชุด VGT BT03-2 นะครับผมก็คือกล่องสีม่วงนั่นเอง ซึ่งใครก็ตามที่เป็นแฟนของ โอราเคิลหรือว่าใช้ clan โอราเคิลมาโดยตลอดนะครับผมก็คงจะต้องไม่พลาดชุดนี้กันแน่นอนครับ เพราะว่าชุดนี้นั้นก็จะเป็นชุดที่มีการปรากฏตัวของเซตซึคุโยมินั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอาการวิวัฒนาการการ ride ตามลำดับขั้นตอนไป 0 1 2 3 ก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ใหม่อีกแบบหนึ่งของแวนการ์ดนั่นเองครับ ตามปกติที่เวลาเราเล่นชุด 1 ชุด 2 นั้นก็จะ ride ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมครับ อยากจะลงตัวไหนก็ลง เจอตัวไหนขึ้นก็ลงตัวนั้น แต่สำหรับเซตนี้ก็จะเป็นการวิวัฒนาการแบบพิเศษ ก็คือจะทำการลง 0 1 2 3 ตามลำดับนั่นเองตัวเอฟเฟกก็จะเป็นการเช็ค 5 ใบบน ถ้าเกิดเจอก็ลงจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องเอฟเฟกนั้นสามารถเช็คได้ในคลิปที่แล้วนะจ๊ะที่พี่ชินรีวิว unit แล้วก็ skill ต่างๆของ clan โอราเคิลในกล่องนี้เอาไว้นั่นเองครับ สำหรับในวันนี้นั้นพี่ชินก็จะมาทำการอธิบายให้ฟังว่า combo ต่างๆของ clan โอราเคิลในชุดนี้นี้มีลูกเล่นอย่างไรบ้างนั่นเองโอเค งั้นก่อนอื่นคงต้องพูดถึงเรื่องของการต่อพลังให้ถึง 20,000 ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต่อพลังถึง 20,000 ได้นี่คือจะดีมาก เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะป้องกันลำบากมากครับ ยิ่ง 21,000 ได้นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าจะได้เจาะฝ่ายตรงข้ามที่เป็นพลังโจมตี 11,000 ที่ stand เป็น vanguard ไว้ได้ด้วย อย่างเช่น พวกอาชูราไกเซอร์หรือไดโอดิกโกนิกโอเวอร์ลอดประเภทนี้นะครับ เพราะว่า 10,000 กับ 11,000 นั้นค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆนะครับผมต้องให้เข้าใจไว้ด้วย เพราะว่าสมมุติเรา vanguard เราหรือว่า rear guard เราเนี่ยตีประมาณ 20,000อย่างนี้คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น 10,000 เท่ากันโอเคเขาต้องการประมาณ 15,000 แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น 11,000 บางทีเขากัดแค่หมื่นเดียวก็อยู่แล้วทำให้เราเรียกพลังป้องกันจากเขาได้น้อยครับ งั้นเดี๋ยวมาเรื่องของการต่อพลังก่อนสำหรับ clan โอราเคิลจริงๆแล้วเนี่ยเป็น clan ที่โดดเด่นตั้งแต่ชุดแรกนั่นคือเรื่องของการต่อพลังของ Vanguard ให้ถึง 20,000 โดยได้รับความร่วมมือจาก สาวนักพยากรณ์อากาศมิลค์นะครับผมซึ่ง มิลค์นี้ก็สามารถหาใช้ได้แล้วเพราะออกมาตั้งแต่ชุดแรกหรือจะหาอีกตัวหนึ่งในชุด TD 04 ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีเหมือนกันแต่ต่างกันที่หน้าตารูปร่างแค่นั้นเองแต่ความสามารถเหมือนกันทุกอย่างเป็นใบเดียวกันนะครับผมต่างกันแค่ art ของมันคือรูปการ์ดของมันนั่นเอง ทีนี้มิวตัวเนี้ยความสามารถของเขาก็คือถ้าเกิดบนมือเรามีการ์ด4ใบขึ้นไปตอนมิว boost นะครับผมจะช่วยเร่งพลังได้อีก 4,000 มิว 6,000 เดี๋ยวบวกกับอีก 4,000 ที่จาก skill ของเขาก็เป็น 10,000 แล้วนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด Vanguard เราเป็น 10,000 อะไรก็ได้เอามิว boost ไปนี่คือสบายแล้วได้ 20,000 แน่นอนหรือถ้าเกิดเป็น 11,000 อย่างเช่นซึคุโยมิแล้วก็ 21,000 แน่นอนครับดังนั้นเนี่ยการต่อพลังในฟาก Vanguard ของ clan โอราเคิลนั้นจะค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่แล้วถ้าเกิดเรามีมิวเข้ามาช่วยนั่นเองครับผมคราวนี้ก็จะมีปัญหาก็คือมิวเนี่ยต้องมีการ์ด4ใบบนมือตอนตีเท่านั้นนะครับผมก่อนเช็คด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถเขาเกิดขึ้นมาตอน boost ทันทีดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดก่อนการ twin drive check ดังนั้น เราก็ต้องหาทางให้การ์ดบนมือเนี่ยมี4ใบขึ้นมาให้ได้ซึ่งปัญหาก็ไม่ยากครับถ้าเกิดเราใช้ซึคุโยมิเพราะว่าตัวซึคุโยมิเองเนี่ยร่างเกรด3นะครับผมก็จะมีความสามารถในการช่วยเร่งการ์ดบนมืออีกแล้วนะครับผมก็จะมี counter blast 2แล้วก็จั่ว2แล้วก็เสียบเข้า soul 1นั่นเองแต่กรณีเงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องมี soul ครบ6ใบขึ้นไปจริงไหมครับดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาพูดกันดีกว่าครับผมว่าทำยังไงให้ soul ครบถึง6ใบโอเค ทีนี้มาว่ากันในกรณีของการถ้าเกิดเรา ride ตามปกติได้ถ้า ride ตามปกติได้แล้วนะครับผมมันจะมีช่วงเกรด2ที่ร่าง เทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงซึคุโยมิทำการ ride ลงมาและถ้าเกิดตอนจังหวะที่ ride เรามีเกรด0และ1ของร่างแรกครบนะครับผมก็จะเอฟเฟกต์เขาจะทำงานครับเราจะได้ soul charge 2ใบนั่นเองถ้าเกิด soul charge 2ใบปุ๊บสมมุติทำอย่างนี้ แค่นี้เราก็จะมี soul 4ใบแล้วใช่ไหมครับพอ ride เกรด3ลงมา soul เราก็จะเป็น5ใบแล้วนั่นเองเห็นไหมครับผมดังนั้นเนี่ยเราขอแค่เติมอะไรก็ได้อีก1ใบเข้าไป soul เราก็ครบ6ใบและเอฟเฟกต์ของซึคุโยมิก็จะสามารถทำงานได้นั่นเองครับผมถ้าเกิดใช้ปุ๊บแล้วการ์ดบนมือเกิน4ใบขึ้นไปมิวก็จะเอฟเฟกต์ทำงานนั่นเองแต่ถ้าเกิดการ์ดเกิน4อยู่แล้วอันนี้คือไม่ต้องใช้ก็ได้อันนี้เอาอาจจะเก็บ counter blast ไปใช้เล่นกับ unit ตัวอื่นก็ได้อันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะครับผมแล้วแต่สถานการณ์ทีนี้ถ้าอีก1ใบที่เหลือเนี่ยทำยังไงดีเพราะว่าถ้าเกิดเรา ride ตามลำดับอย่างมากก็ยังไงก็แค่5ใบอยู่ดีทำยังไงดีครับงั้นก็มาดู unit ที่สามารถช่วยเหลือในการเพิ่ม soul เข้าไปดีกว่า เรามีตัวอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่มาพร้อมกับชุดนี้เลยละกันครับผมกับ Oracle Guardian Red Eye ซึ่ง Red Eye นั้นความสามารถเขาเข้าใจง่ายมากครับผม ถ้าเกิด unit ตัวนี้โจมตีฮิตเราก็สามารถชาร์จหนึ่งได้เอง ถ้าเกิด vanguard เราเป็นโอราเคิลซึ่งถ้าเกิดขอในสักเกมหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยตีฮิตหนึ่งครั้ง ก็จะได้ชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งใบ แค่นี้ก็จะเป็น soul 6แล้วนั่นเองครับผม ซึ่งทำให้สามารถใช้เอฟเฟกของซึคุโยมิได้ทันที นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง unit หนึ่งที่มีความสำคัญในการช่วยชาร์จนั่นเองครับผม เพราะว่าในเซต VG booster ชุด 3 เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับการ soul charge ค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะว่ามันจะได้รับอานิสงส์มาจาก clan ดาร์เอเลกูล่าแล้วก็เพลมูนไปด้วยนะครับผม ทีนี้มาดูใบอื่นที่ช่วยกันได้อีกใบหนึ่ง ก็จะเป็นเจ้านี่เลยครับผมกับ บอกมานี่แล้วกัน Psychic Bird นะครับผมPsychic Bird นี่ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่มาช่วยในการเพิ่ม soul เพราะว่าเอฟเฟกเขาง่ายมากครับผม ก็คือนำตัว unit ตัวนี้ที่อยู่ช่อง rear guard เก็บเข้าสู่ soul เข้าไป เราก็จะได้จั่วหนึ่งคือการ์ดบนมือเราจะเท่าเดิม ลงตรงนี้ก็เสียบเข้า soul ไปแล้วก็เก็บหนึ่งแล้วก็จะได้จั่วอีกหนึ่งแต่ soul ของเราก็จะเพิ่มขึ้นไงครับ เห็นไหมถ้าเกิดใช้เอฟเฟกเสียบ soul เข้าไปปุ๊บเราก็จะได้การ์ดบนมือเพิ่มขึ้น1ใบนั่นเอง แถมการ์ดที่จั่วใหม่เราอาจจะได้ตัวบูหรือ unit ที่เอาไว้ใช้บุกต่อไปด้วยก็ได้ หรือโชคดีจั่วได้ perfect guard ก็ดีครับผมก็ไม่ว่ากัน อันนี้ก็จะเรื่องของการจั่วนั่นเอง ทีนี้นี่ก็จะเป็น unit ที่ช่วยให้เราสามารถชาร์จได้ตามปกตินั่นเองครับผม หรือถ้าเกิด เราชาร์จไม่ถึงจริงๆทำยังไงดีครับผมก็ไม่ยาก เราอาจจะเลือกที่จะ ride เกรด3ใบอื่นลงไปก่อนสักตัวหนึ่งก็ได้ แล้ว turn ต่อมาค่อย ride ทับก็ได้ อย่างนี้เราก็ได้ soul ครบ6ใบเหมือนกันครับผมก็จะเป็น unit สไตล์ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดบางทีโชคร้ายจริงๆนะครับ เกิด ride ข้ามลำดับนะครับผม อย่างเช่นเกรด2หายไป เกรด2กลายเป็นตัวอื่นแบบนี้ ทำยังไงดี เพราะว่าถ้าเกิดการ์ดไม่ครบทั้ง3ใบนะครับผมร่าง 012 ของซึคุโยมิเนี่ยพลังเขาจะเหลือแค่ 9,000 ทำให้พลังในการบุกค่อนข้างน้อยลง ดังนั้นเราอาจจะเลือกที่จะ ride เกรด 3 เป็นอมาเทระสึก็ได้ แล้วค่อยถ่วงเวลาไปให้ทุกๆ main phase เนี่ยชาร์จ1ชาร์จ1ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะฟลุกโชคดีชาร์จได้ครบทุกเกรดนั่นเองอาจจะคราวนี้อย่างเช่นตอนนี้ขาดเกรด 2 เกิด turn หน้าเราชาร์จได้อย่างนี้ปั๊บ ได้เกรด 2 เข้ามาแล้วอาจจะหาจังหวะ turn ต่อไปค่อย ride ก็ได้ อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน อาจจะทำให้ soul ครบ6ใบไปด้วยเลยก็ได้ครับผมดังนั้นเนี่ยอามาเทระสึก็จะเป็น unit อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนนิยมมานั่ง ใส่ใน clan ใน deck นี้เอาไว้เล่นกับซึคุโยมินั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีความสามารถในการช่วย soul charge ด้วยนั่นเอง หรือบางทีถ้าเกิดเรา ride ตามลำดับ 0 1 2 ตามลำดับได้ ถ้าเกิด ride ตามลำดับได้เราก็จะได้ชาร์จอีก 2 ด้วยจริงไหมครับสมมติชาร์จได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วกัน ทีนี้บังเอิญโชคร้ายร่างเกรด 3 ไม่ขึ้น เปิด 5 ใบก็ไม่เจอทำยังไงดีล่ะ เราอาจจะเลือกเปลี่ยนเป็นอมาเทระสึก็ได้ พอเข้า turn อมาเทระสึก็จะชาร์จอีก 1 ถูกต้องไหมครับ ทีนี้จะกลายเป็นว่า soul เรามีค่อนข้างจะเยอะมากแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ ถ้าเกิดเรา ride เข้ามาในช่วงเกรด2ได้มีร่างสูง1ได้แล้วก็จะได้ชาร์จเพิ่มอีก2ใบจาก skill ของร่างเกรด2ถูกต้องไหมครับถ้าเกิดเรา ride อามาเทรัสึอีกเขาก็จะชาร์จอีกตอนนี้ใน soul เรามีถึง6ใบแล้วนะ1 2 3 4 5 6อีกไม่กี่ turn เราก็สามารถใช้ Mega Blast ของอามาเทรัสึได้แล้วนะครับโอ้อันนี้สำคัญมากเพราะอามาเทรัสึนั้นถ้าเกิดตี hit Counter Blast 5 Soul Blast 8แล้วก็เรียกรวม Mega Blast นั่นเองเราก็จะได้จั่วเพิ่มอีกถึง5ใบนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากเพราะได้เกิดการ์ดมา5ใบนี่คือเล่นต่อได้อีกหลาย turn เลยครับผมเรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปเลยทีเดียวดังนั้น อามาเทรัสึก็เป็นอีก unit หนึ่งที่สามารถนำมา ride แทนเกรด3ในจังหวะที่เราหาไม่เจอเกรด3มาที่เป็นซึคุโยมิได้นั่นเองครับผมหรือไม่ถ้าเกิดเราหาเจอใน turn ต่อไปแล้วก็ค่อย ride ทับก็ได้นี่ก็ไม่ว่ากันหรือจะลงข้างๆก็ได้นี่ก็คือแล้วแต่ชอบเลยครับผมดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของการใช้ลูกเล่นต่างๆของเซตซึคุโยมิก็จะมีประมาณนี้ครับผมดังนั้นก็คือไม่ต้องไปซีเรียสถ้าเกิด ride ไม่ติดเกรด3นะครับอาจจะ ride เปลี่ยนเป็นร่างอื่นก็ได้แล้วค่อยไว้ว่ากัน turn อื่นก็ได้เพราะว่า ยังไงใน Oracle เนี่ยเก่งเรื่องการจั่วอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเสริมการจั่วเข้าไปเรื่อยๆจั่วไปเรื่อยๆหรืออาจจะ ride ตามปกติเองก็ได้การที่ช่วยการจั่วก็จะมีเยอะแยะมากใน clan นี้ครับผมเพราะมี draw trigger ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็สามารถใส่ draw 12 แล้วก็ได้แต่อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าพลังในการบุกจะตกลงพอสมควรแล้วผมในการแข่งขันควรจะอย่างน้อย cri สัก4ขึ้นไปจะดีกว่าอาจจะเป็น cri 6ก็ได้ cri 12อ่ะไม่ถึงตอนนี้ Oracle ยังทำ cri ไม่ถึง12ตอนนี้ cri สูงสุดก็คือ8นะครับผมอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบละกัน ทีนี้มาว่ากันเรื่องของ unit อื่นๆบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวตัวอื่นเขาจะน้อยใจโฟกัสแต่เรื่องของซึคุโยมิอย่างเดียวเลย คราวนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผมในเซตของ Oracle ในชุดนี้นั้นจะมี unit ที่เน้นการจั่วแล้วก็เก็บไว้ใต้กองค่อนข้างเยอะนะครับผมก็น่าจะมีทั้งหมด3ตัวหลักๆก็จะมีเกรด1 Oracle Guardian Blue Eye เกรด2 Fateful Angel ที่หน้าตาเหมือนพี่ชินนะครับผมหรือพี่ชินหน้าตาเหมือนเขาช่างมันเถอะนะครับผมแล้วก็เกรด3นะครับผม Secretary Angel unit 3ตัวนี้จะมีความสามารถแบบว่า สามารถจั่ว1แล้วก็เก็บใบหนึ่งไว้ใต้กองได้ดังนั้นเนี่ยการ์ดบนมือเราจะเท่าเดิมถูกต้องไหมครับแต่ที่มันเกิดขึ้นคือการจั่วมันเกิดการจั่วขึ้นแน่นอนครับผมอย่างเช่น Blue Eye Boost นี่ก็คือเราจะได้จั่ว1ครั้งแล้วแล้วก็เก็บ1อันนี้เมื่อตีก็ได้จั่วอันนี้เมื่อตีก็ได้จั่วในเมื่อมันก่อให้เกิดการจั่วเยอะแยะขนาดนี้นะครับผมดังนั้น unit ที่เหมาะจะนำมาเล่นกับ3ตัวนี้ก็คือนี่เลยครับผม Sword Dancer Angel ซึ่งโผล่มาในชุด TD04 นั่นเอง ซึ่ง Sword Dancer Angel นั้นจะเก่งมากๆถ้าเกิดใน1 turn เราสามารถทำการจั่วได้หลายครั้งนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่ Sword Dancer จั่วพลังโจมตีจะบวก 1,000 เอาง่ายๆสมมติลงไว้ก่อนแล้วกันนะแล้ว turn นี้เข้า turn มาเราจั่ว1นี่ก็บวกแล้ว 1,000 จริงต้องถูกต้องไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถเร่งการจั่วให้มากขึ้นนะอย่างเช่นทำกรณีนี้อย่างนี้ละกันนี่คือสมมุตินะครับตัวนี้ตีก่อน เราก็ได้จั่ว1เก็บ1ละนี่ก็บวกแล้วอีก 1,000 จริงต้องไหมครับ ทำอีกก็ได้จั่ว1เก็บ1อีกก็บวกแล้วอีก 1,000 ถ้าเกิดเอา Blue Eye boost อีกก็ได้จั่ว1เก็บ1แล้วก็บวกอีก 1,000 นี่เรายังไม่นับ draw trigger หรือเอฟเฟกการจั่วต่างๆนะครับผมหรืออย่างเช่นอาจาก Dark Cat ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้จั่วเหมือนกันนะครับหรือจากPsychic Bird ก็ได้ อันนี้ก็ได้จั่วเหมือนกัน เรียกได้ว่า ปกติแล้วเนี่ย clan Oracle เนี่ยจะเร่งการจั่วอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้การจั่วนี้สามารถเร่งพลังเราให้สูงสุดได้ ดังนั้น unit พวกนี้ควรนำมาเล่นกับ Sword Dancer Angel นั่นเองครับผมทำให้สามารถเร่งพลังสูงๆได้เลย ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่า turn หนึ่งเราจั่วได้สักประมาณเอาสัก 3 ครั้งแล้วกัน 3-4 ครั้งขึ้นไป พลังเขาก็จะเป็นประมาณ 12,000 แล้วครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต่อด้วยอย่างเช่น Oracle Guardian Gemini ที่พลังโจมตี 8,000 หรือเอาสัก เอาแบบมันๆเลยครับผมเอาให้ได้สักถึงสัก 13,000 อ่ะแล้วต่อด้วยอะไรก็ได้ที่ 7,000 อย่างเช่นDark Cat ก็ได้ แค่นี้เราก็ต่อ boost ของ Sword Dancer Angel ได้ถึง 20,000 แล้วด้วยครับผม และนอกจากนี้การที่เราได้มีโอกาสเปลี่ยนการ์ดบนมือบ่อย เราสามารถเลือกการ์ดนำมาใช้ได้ตามใจชอบนั่นเอง อย่างเช่นเอ้ยจั่วได้เกรด3ไม่ใช้เก็บเข้ากองไปก่อนดีกว่า อุ้ยจั่วได้เกรด1ไม่เอาเก็บเข้ากองดีกว่าจะได้เกรด2มาไว้บุก แบบนี้ก็จะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งครับผมของ clan Oracle นั่นเอง เพราะยังไงนะ Oracle มีเอกลักษณ์เรื่องของการจั่ว ดังนั้นถ้าเกิดจั่วเยอะก็หมายความว่าเรามีการ์ดไว้ป้องกันเยอะ หรือมีการ์ดไว้เตรียมบุกเยอะนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าสร้างความกดดันให้อีกฝ่ายได้มากๆ เกิดฝ่ายตรงข้ามถามบนมือมีกี่ใบอ่ะโอ้โหเต็มมือเลย อาจจะหมดกำลังใจในการโจมตีก็ได้ครับผมอาจทำให้เขาเล่นพลาดก็ได้ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับจิตวิทยาส่วนบุคคลนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้นี่ก็จะเป็น combo ต่างๆของ clan Oracle ที่ปรากฏในชุดนี้นะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยชุดเด่นๆของเขาก็คือเซตซึคุโยมินั่นเอง ซึ่ง การเล่นซึคุโยมินั้นหลายๆคนก็อาจจะ คิดมากนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไม่เจอ5ใบบน ก็ขอบอกว่าอย่าไปคิดมากครับ มันเป็นการ์ดเกม มันเป็นเรื่องของดวงนะครับผม เรื่องของความน่าจะเป็น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็หาทางรับมือทางอื่นนะครับผม พี่ชินเคยเห็นlist deck ของแชมป์หลายๆคนนะครับผมเขาก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเขาใส่เกรด3เป็น ซึคุโยมิอย่างเดียวเลย ก็คือใส่เกรด3แค่4ตัว อันนี้ก็เขาเล่นแนวที่ว่าไม่ได้ครบเซตฉันไม่เล่นนะครับผม แต่ถ้าเกิดติดขึ้นมาก็รู้เรื่อง ดังนั้นเนี่ยอาจจะลองจัดแบบใส่เกรด3แค่4ใบก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะเห็นเป็นเกรด3ซึคุโยมิสัก4ใบ แล้วก็ Oracle กับ CEO อามาเทระสึนะครับผมประมาณสัก 3-4 ใบนั่นเอง ส่วนที่เหลืออันนี้ก็คือแล้วแต่ตามใจชอบ ส่วนมากก็จะเจอ Silent Home Silent Tom นะครับผมอยู่ใน deck ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเขาตีกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆ นี่ก็จะเป็น combo ทั้งหมดนะครับผมลูกเล่นต่างๆของ clan Oracle ในชุดนี้นั่นเองครับผม ต้องขอย้ำอีกทีนึงว่า Oracle ในชุดหน้าจะไม่มีนะครับ BT04 จะไม่มี Oracle จะข้ามอีกทีนึงไป BT05 เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแฟน Oracle แล้วก็แนะนำว่ารีบเก็บชุดนี้ก่อนครับผม เราจะได้ไปฝ่าฟันกับการ์ดใหม่ๆที่มาปรากฏตัวใน BT04 ได้นั่นเอง เราจะได้สู้เขาได้นะครับผม ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำทั่วบ้านของท่านนะครับผมไม่ใช่ทั่วบ้านสิละแวกบ้านนะครับจะไปหาทั่วบ้านคุณทำไมนะครับผมละแวกบ้านของท่านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเฟซบุ๊กของพี่ชินนะครับผมก็จะมีพี่ต้นคอยดูแลเรื่องของการซื้อขายนะครับผมติดต่อได้ในทางกล่องข้อความเลยนะครับผมโอเคหรือถ้าเกิดใครต้องการจะสอบถามต่างๆ ก็สามารถสอบถามใน Facebook ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดพี่ชินมีเวลาว่างมีโอกาสก็จะมาตอบให้เท่าที่จะตอบได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ผมพี่ชินก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันคลิปหน้าต่อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย